F48 นะครับ ตัว control ใช้งานไม่ได้นะครับ กดใช้งานไม่ได้ เราจะเอาเครื่องสแกนเข้าไปสั่ง test ดูนะครับ ตัวจอสามารถปรับเปลี่ยนได้ไหมนะครับ test no screen no signal สั่ง test ได้นะครับ test blue test ได้นะครับ จอดำ test ได้ จอ green จอแดงนะครับ test ได้นะครับ ก็ ตัว touchpad น่าจะมีปัญหานะครับตัวนี้ Switch off Stop สั่ง reset ตัว Control Unit นะครับ ก็ยังใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัว touchpad น่าจะมีปัญหาครับแบบนี้ ก็เราใช้เครื่องสแกนตัวเก่งนะครับ อันนี้มาจัดส่งแล้วก็ test เสียงโทนนะครับ เสียงโทนนะครับ test Acoustic Signal ใช้เครื่องสั่งกระตุ้นได้นะครับตัวนี้ test เสียง100 เฮิรตซ์ Audio Mouse ก็ ตัว touchpad มีปัญหานะครับแบบนี้ โอเคครับผมก็ ใช้เครื่องตัวนี้สั่งทดสอบนะครับ